พ่นยาให้
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ไปรอบนี้ได้
วันนี้ หา
แม่
เขามาส่งไก่นะครับ เป็นไก่พันธุ์
คือเป็นบริษัทเขาให้เราขนส่ง
ไก่ ไข่นะครับ
อ๋อเรามีหน้าที่รับ
ใช่ค่ะแบบว่า
มาส่ง
เจ๊แกเป็นเจ้าของฟาร์มก็แฟนเป็นลูกน้องแก
นี่ครับ มาเป็นคันใหญ่เลยนะครับ
เขาก็จ้างอีกทีหนึ่ง
ใช่
อันนี้ก็รถเขา
ใช่
แต่เราไกลใส่บัดนี้
นู่นยังพุ่นครับ
หาดิ
เรายังว่าท่านแล้วเลย
นี่เอาไว้นี่
เอาไว้บางพีก่อน
เราไม่ได้แล้วใส่ผ้าแยง
ขอพักก่อนบ่
ครับพักไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้
ช่วงนี้พักกบ
เอาไปสองไปสองก่อนไปสองก่อน แต่ละเที่ยวครับมาบ้านเฮาครับบ่เกิน2 มื้อครับ
มืออื่นกันเลยเอาอะไรเนี่ย
ชลบุรีครับหนองใหญ่ กับยั่วหน้านี่ครับ
ยามมีงานเพิ่นก็เอิ้น
ที่บริแมนนี่ แต่เป็นโคนะ
ตอนนี้ มันหนาหนาว เศร้าใคร
เอามาขังไว้พี่ก่อน
เอามาป่วยเจ้า
อยู่ดีๆอยู่ดีๆงูตัวใหญ่นะ มีกบก็ย่อมมีงู
แจก VIP เลยไปเดี๋ยวก็ได้ไปอยู่บ้านงามเดี๋ยว
โอ้
หนึ่ง
บ่ผักซื่อๆเลยนี่
หนึ่ง
พี่เล็กสั่งกี่ตัว
สอง
สอง
60ทั้งหมด
60
เพราะว่าเอา50แล้วอีก10ตัวเขาเหลือเขาไม่มีใคร่เอาสี่
สาม สี
คือ
ห้าเอาแนนับด้วย
ห้า หก
หก
ได้กบมันลา
สุรินทร์มันว่าง20
เจ็ด
เจ็ด
แต่สุรินทร์เขาเห็นสวยเขาสั่ง30เขาไปเอาเป็น40ก็เลยเหลือ10ตัว
แปด
แปด สวยๆเนาะ
เขานั่นแหละที่แรกก็สั่ง
เก้า
เก้า
10
10โต
ติดแล้ว
ครับครับ
หนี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  ต่อไปให้อาหารไก่ทุกเช้านะเข้าใจไหม
ไก่ไข่ครับไก่ไข่
เข้าใจไหม
11
เอ็ด
12 13
ไก่แข็งแรง
แข็งแรงเนาะงาม
เพราะว่าแวัคเขาให้วัคซีนยังเรียบร้อยเบิด
14
อ๋อ
ไก่ดี
5
ทนแห้ง
เดี๋ยวจะเอามาอีกอยู่มีเป็ดบ่
ค่ะโทรสั่งเลยโทรสั่ง
16
เรามีเป็ดบ่
อัน มีเบิร์ดค่ะเป็ดกับมี
มีทุกอย่าง
7
โทรไปโชกุอันสั่งกับโชกุนป้าเลยค่ะ
โอ้โหเราสั่ง
18
กนกวันบ่
กระดกวันครับ
19
แมง
20
ไก่ไก่สูง
เขาบอกยังไรบ่ได้ครับเดี๋ยวให้แค่ผมไอ้ปรึกษาครับ เขามันเขาถึงฟาร์มนะ
อัน เป็ดไข่ขอบไข่เลยนะคะ
อันนี้จักมือไข่
ไก่มาส่งแล้วนะครับ เป็นไก่ไข่พันธุ์ นะครับ ก็อายุ18สัปดาห์นะครับ สวยๆนะครับ18 สัปดาห์ เป็นกนกวันฟาร์มนะครับ สั่งในกลุ่มของ เฟซบุ๊กที่เขาเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ ก็สั่งมาจากเพื่อนๆนะครับ เป็นฟาร์มใหญ่นะครับ เขาก็ให้วัคซีนเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเลี้ยงต่ออีกสัก เดือนหนึ่งครับ น่าจะไข่นะครับ นี่ครับ 20 ตัวนะครับ ก็อันนี้เป็นไก่ที่เราสั่งมาจาก ฟาร์มอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ เป็นกนกวันฟาร์มนะเป็นฟาร์มใหญ่นะครับ ก็เขาก็จะวิ่งส่งเป็นโซนนะครับ โซนอีสาน โซนเหนือ โซนใต้นะครับ เป็นรอบๆ เป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนไปนะครับ หมุนเวียนกันนะครับ ก็ลองเลี้ยงดูนะครับ ลองเลี้ยงดูนะครับ เลี้ยงไก่ไข่ครั้งแรกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะได้ไข่เยอะไหมก็ต้องรอลุ้นนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้อายุไก่แค่17 18 สัปดาห์นะครับ มันก็ยังอายุยังไม่ถึงกำหนดที่จะไข่นะครับ มันต้อง 21 สัปดาห์นะครับ ก็รอลุ้นรอดูนะครับถึง 22 สัปดาห์นะครับ ก็รอติดตามนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นคอกชั่วคราวนะครับ เพิ่งลงก็ อาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ คอกใหม่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับคืนนี้ลาไปก่อนนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเดินทางมาถึงตอนทุ่มหนึ่งนะครับ เพิ่งเอาลงนะครับ นี่เพิ่งเอาลงก็ยังตื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้เขา ปรับสภาพปรับตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ